ว้าว ยักษ์ใหญ่เจแอน เป็นๆอยู่เลยเนี่ยเนาะ ตัวสเวบสเวบนี่เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
น่าจะปลายี่สก
น่าจะปลายี่สกนะคะนี่
น่าจะเป็นตระกูลเดียวกับปลาคาร์ฟนะ
เหมือนปลาคาร์ฟเนาะคล้ายๆปลาคาร์ฟเลยอ่ะเหมือนปลาคาร์ฟปลาใน
ปลาใน
นะคะนี่
ตัวนี้4 โลครึ่ง
พิกัด4 โลครึ่งนะคะ นี่นะคะ พ่องพ่องพ่อง <laughs>
เดี๋ยวจะทำเมนูอะไรดี
ทำเมนูอะไรดีเพื่อนๆแนะนำกันมานะคะนี่วัวนี่ยักษ์ใหญ่ใจแอนเลยนะคะเกล็ดเขามันจะออกเนาะนี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะ เขาเรียกอะไรออกแดงๆดำๆเราก็ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย นะคะ
น่าจะยี่สกนะ
ยี่สกหรือเปล่า
ลองท่าน เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์บอกกันเนาะ
นี่ซกเหมือนกันก็แบบแดง
มันไม่ใช่ยี่สกมันเป็นปลาอะไรไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะนี่ว่าเป็นปลาอะไรนะคะตัวค่อนข้างใหญ่เลยแหละ เกือบ5 โลนะ4 โลครึ่งกับ5 โลนี่ใหญ่กว่ากะละมังอีกนะคะ
โอ้ยูยิบได้ตัวแรกตัวว่า
นะคะนี่ค่ะตัวใหญ่ๆเลยนะคะยักษ์ใหญ่ใจแอนเลยนะคะวันนี้ นะคะ โอ้โห
ใครรู้ว่าปลาอะไรคอมเมนต์บอกกันเลย
คอมเมนต์บอกกันมานะคะใครรู้ว่าเป็นปลาอะไรนะคะนี่นะคะ ยักษ์ใหญ่ใจแอนจริงๆนะคะวันนี้นะคะ นะสดๆเลยนะคะนี่ เหมือนปลาคาร์ฟอ่ะเหมือนปลาคาร์ฟคล้ายๆปลาคาร์ฟนะคะดูนะตัวใหญ่มากเลยใหญ่ใหญ่แบบดู นะคะนี่โอ้โห นะคะ เหมือนนางเงือกเลย
อ๋อมันป่าในอ่ะ
นะ
ให้ผสมป่าใน
ตัวใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะคะเนี่ย
ป่าใน
ปลานั่นแหละป๊าบอกปลานั่นแหละนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะและกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะตาเราอุ้มสิ <laughs> ไม่พลาดนะคะคลิปดีๆจากเรานะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะกับปลายักษ์ใหญ่ใจแอนนะคะนี่นะคะ ตัวใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะใครรู้ว่าเป็นปลาอะไรก็คอมเมนต์มานะคะเพื่อนๆค่ะ ทำมาเมนูอะไรอร่อยนะคะคอมเมนต์กันมานะจ๊ะ